วันนี้จะมาพูดถึงสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น หมายความว่าอย่างไรหรือหมายถึงอย่างไร มาฟังกันนะคะ หมายถึงว่า ผู้คนมาเล่าสิ่งต่างๆให้เราฟังนะคะ อาทิเช่น ไปตลาดนัดเข้าไปตลาดนัด ไปเห็นสิ่งของต่างๆ ว่าราคาถูกหรือไปทางเซเว่นหรือห้างสรรพสินค้าต่างๆก็ตามนะคะ ฉันไปดูมาแล้ว ฉันไปซื้อมาแล้ว หรือหนูไปดูมาแล้ว หนูมาซื้อมาแล้ว ถูกถูกอย่างเช่นอย่างไงอย่างนั้น ผัก3ถุง20หรือถุงละ10 บาท5 บาท10 บาทก็มี ถูกถูกไปดูเอาเลยค่ะ ไปดูไปหนูไปดูมาแล้ว ฉันไปดูมาแล้ว ถูกถูก